ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ผักตบชวา มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ได้มีการนำเข้ามาปลูกครั้งแรกไว้ที่วังสระประทุม ในกรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช 2444 แต่จากการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว และเกิดปัญหาน้ำท่วม จึงทำให้ผักตบชวาหลุดรอดออกมาและเกิดการแพร่กระจายไปทั่ว จนกลายเป็นวัชพืชที่รุนแรง ในปัจจุบันผักตบชวาในประเทศไทยมีมากกว่า 6,000 ล้านต้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาแก้ไขและกำจัดผักตบชวา แต่ไม่สามารถจะกำจัดออกไปให้หมดได้ พวกเราจึงได้จัดหาวิธีที่จะกำจัดผักตบชวา สามารถทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้น โดยการนำผักตบชวามาทำเป็นเส้นใยที่จะนำไปใช้ในการทอผ้า
1.2 วัตถุประสงค์ 1.2.1 เพื่อศึกษาวิธีการทำผักตบชวาให้เป็นเส้นใยทอผ้า 1.2.2 เพื่อแก้ไขปัญหาการทำลายระบบนิเวศของน้ำ 1.2.3 เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดมาทำให้เกิดประโยชน์ 1.3 ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1.3.1 ทำให้ผู้ศึกษาทราบถึงวิธีการนำเอาผักตบชวามาทำให้เป็นเส้นใยทอผ้า 1.3.2 ทำให้ผู้ศึกษาทราบถึงการดูแลรักษาระบบนิเวศของน้ำ 1.3.3 ทำให้ผู้ศึกษาเกิดรายได้ระหว่างเรียน โดยนำเส้นใยทอผ้าที่ทำจากผักตบชวาไปจำหน่ายให้กับผู้ผลิต 1.3.4 ทำให้ผู้ศึกษารู้จักนำเอาทรัพยากรธรรมชาติมาทำให้เกิดประโยชน์และมีมูลค่ามากขึ้น
บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผักตบชวา มีการแพร่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วใน 1 เดือน ผักตบชวาเพียงหนึ่งต้น อาจสามารถขยายพันธุ์ได้มากถึง 1,000 ต้น ถึงแม้น้ำจะแห้งแต่เมล็ดของมันก็ยังสามารถดำเนินต่อไปอีกได้ 15 ปี ผักตบชวายังสามารถนำมาบริโภคได้ และนำมาทำสินค้าโอท็อปได้ก็คือ การจักสานกระเป๋าจากผักตบชวาเป็นรูปทรงสวยงามที่ทันสมัย ที่ทำจากคนในชุมชน และสิ่งที่พวกเราจะศึกษาก็คือ เส้นใยผักตบชวาเป็นเส้นใยธรรมชาติ มีลักษณะค่อนข้างหยาบคล้ายลินิน ในตัวเส้นใยจะประกอบด้วยเส้นใยกลวงๆเล็กๆเกาะติดกัน จากการศึกษาสมบัติทางกายภาพของเส้นใยผักตบชวา พบว่าเส้นใยเป็นเส้นใยจากธรรมชาติที่มีรูพรุนสูง สามารถนำไปทำผลิตภัณฑ์สิ่งทอต่างๆ ได้ แนวคิดและทฤษฎีนะคะ 1. วัสดุรองรับสิ่งขับถ่ายจากผักตบชวา จากสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาลัยเกษตรศาสตร์ คณะผู้วิจัยได้เล็งเห็นปัญหาและความสำคัญของการใช้ประโยชน์จากผักตบชวา จึงมีการคิดค้นวัสดุรองรับสิ่งขับถ่ายในสัตว์ ซึ่งเป็นเส้นใยไฟเบอร์ของผักตบชวาค่ะ 2. สถานีก๊าซผักตบชวา ระดับครัวเรือนจากผลงานวิจัยเรื่องผลิตก๊าซชีวภาพจากผักตบชวาด้วยจุลินทรีย์ ศักยภาพสูงจากธรรมชาติ ทีมวิจัยมหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ข้อมูลพื้นฐานของหน่วยงาน 1. ชุมชนบ้านผักตบชวาที่มีครูพิมพ์แก้วเป็นผู้นำกลุ่ม โดยได้รับการสนับสนุนจาก NIA ด้านการวิจัย ผลิตภัณฑ์ของชุมชนมีทั้งผ้าทอฝ้ายผสมเส้นใยผักตบชวา เป็นกลุ่มหัตถกรรมที่รับซื้อผักตบชวาจากชุมชน สร้างงานการสอนทำเส้นใยผักตบชวา 2. ออกอีเวนต์ร่วมคิงพาวเวอร์ ส่วนการขายเสื้อผ้าจากเส้นใยผักตบชวานั้น จะแบ่งเป็นการออกงานอีเวนต์ต่างๆ เช่น งานโอท็อปที่ อิมแพ็ค อารีน่า เมืองทองธานี จะมียอดขายอยู่ที่ 16,000 บาทถึง 20,000 บาท ต่อวันเป็นต้น งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 1. ผืนผ้าจากเส้นใยผักตบชวาผสมด้ายฝ้าย วารสารศิลปกรรมศาสตร์วิชาการ วิจัยและงานสร้างสรรค์ ราชมงคลธัญบุรี ปัจจุบันในแม่น้ำลำคลองจะมีผักตบชวา จึงนำมาเป็นวัสดุในการทอผ้าเพื่อลดสภาวะแวดล้อม เป็นเทคนิคการผสมผ้าเส้นใยผักตบชวาผสมเส้นด้ายฝ้าย 2. หัวหน้าสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ และคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น ร่วมกันศึกษาวิจัยการผลิตเส้นใยจากผักตบชวา โดยการแยกเยื่อแอลฟาเซลลูโลส และนำมาปั่นเป็นเส้นใย จนสู่การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สิ่งทอและแฟชั่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
บทที่ 3 วิธีการดำเนินการ ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. คิดหัวข้อเพื่อเสนอคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน 2. ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจคือ เรื่องการแปรรูปผักตบชวาเป็นเส้นใยทอผ้า 3. ศึกษาการแปรรูปผักตบชวาเป็นเส้นใยทอผ้าที่นำเสนอเทคนิคและวิธีทำ 4. จัดทำโครงร่างโครงงานคอมพิวเตอร์เพื่อนำเสนอคุณครูที่ปรึกษา 5. ปฏิบัติการจัดทำโครงงานอาชีพเรื่อง การแปรรูปผักตบชวาเป็นเส้นใยทอผ้า นำเสนอรายงานความก้าวหน้าของรายงานเป็นระยะๆ ซึ่งครูที่ปรึกษาจะให้ข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้จัดทำเนื้อหาและนำเสนอที่น่าสนใจต่อไป 6. จัดทำเอกสารรายงานโครงงานคอมพิวเตอร์ 7. นำเสนองาน วัสดุอุปกรณ์ 1. ผักตบชวา 2. มีด 3. แปรงลวด 4. แกนใส่ด้าย 5. อุปกรณ์บดสำหรับทำผักตบชวาให้ลีบแบน ขั้นตอนการทำ 1. เลือกต้นผักตบชวาที่มีความยาวพอประมาณ นำผักตบชวามาคัดเลือกก้านที่ไม่สวยหรือก้านที่ไม่ได้ขนาดทิ้ง ตัดส่วนที่เป็นรากและใบทิ้ง นำมาล้างน้ำให้สะอาดและนำไปตากแดดให้แห้ง 2. นำผักตบชวาที่ตากจนแห้งแล้วมาบดให้ลีบแบน นวดจนนุ่ม จากนั้นใช้แปรงลวดค่อยๆ สางให้เป็นเส้นเล็กลงเรื่อยๆ จนได้ขนาดเหมือนเส้นด้าย 3. เมื่อได้เส้นผักตบชวาแล้วให้นำใส่แกนด้ายให้เรียบร้อย เพื่อให้เส้นผักตบชวาไม่พันกัน
บทที่ 4 ผลการดำเนินงาน จากการจัดทำโครงงานเกี่ยวกับผักตบชวา ผู้จัดทำโครงงานมีวัตถุประสงค์ เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และศึกษาวิธีการทำผักตบชวาให้เป็นเส้นใยทอผ้า วิธีการทำเส้นใยทอผ้า 1. เลือกต้นผักตบชวาที่มีความยาวพอประมาณ นำผักตบชวามาคัดเลือกก้านที่ไม่สวยหรือก้านที่ไม่ได้ขนาดทิ้ง ตัดส่วนที่เป็นรากและใบทิ้ง นำมาล้างให้สะอาดและนำไปตากแดดให้แห้ง 2. นำผักตบชวาที่ตากแดดจนแห้งแล้วมาบดให้ลีบแบน นวดจนนุ่ม จากนั้นใช้แปรงลวดค่อยๆสางให้เป็นเส้นเล็กๆลงเรื่อยๆ จนได้ขนาดเหมือนเส้นด้าย 3. เมื่อได้เส้นผักตบชวาแล้ว ให้นำใส่แกนด้ายให้เรียบร้อย เพื่อให้เส้นผักตบชวาไม่พันกัน ทั้งนี้แบบแห้งและแบบไม่ตากแห้งแตกต่างกันแค่สี เราสามารถเลือกได้
บทที่ 5 สรุปผลและข้อเสนอแนะ การจัดทำโครงงานเรื่องแปรรูปผักตบชวาเป็นเส้นใยทอผ้า สามารถสรุปผลการดำเนินโครงงาน และข้อเสนอแนะได้ดังนี้ค่ะ 5.1 การดำเนินงานจัดทำโครงงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาวิธีการทำผักตบชวาให้เป็นเส้นใยทอผ้า 2. เพื่อแก้ปัญหาการทำลายระบบนิเวศของน้ำ 3. เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดมาทำให้เกิดประโยชน์ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการแปรรูปผักตบชวา 1. ผักตบชวา 2. มีด 3. แปรงลวด 4. แกนใส่ด้าย 5. อุปกรณ์บดสำหรับทำผักตบชวาให้ลีบแบน 5.2 สรุปผลการดำเนินโครงงาน การจัดทำการแปรรูปผักตบชวาเป็นเส้นใยทอผ้า ผู้จัดทำได้เริ่มดำเนินโครงงานตามขั้นตอนการดำเนินงานที่เสนอไว้ในบทที่ 3 โดยสามารถทำงานกันเป็นกลุ่มได้อย่างดี สามารถจัดการปัญหาทรัพยากรที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นเส้นใยทอผ้า โดยมีชุมชนคนในหมู่บ้านให้ความร่วมมือ ร่วมทำและแสดงความคิดเห็น จึงทำให้การทำโครงการของพวกเราประสบความสำเร็จ 5.3 ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะทั่วไป 1. โครงงานที่จัดทำขึ้นต้องอาศัยความระมัดระวัง เนื่องจากต้องหาวัสดุหลักทางน้ำ และวิธีการทำค่อนข้างยากจึงควรระมัดระวังตลอด 2. ควรมีสถานที่และอุปกรณ์ที่เอื้ออำนวย ปัญหา อุปสรรค และแนวทางในการพัฒนา 1. วัสดุอุปกรณ์ต้องดัดแปลงเอง มีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย จนต้องละเอียดทุกขั้นตอนในการทำ 2. ในอนาคต หากได้ต่อยอดกลุ่มของพวกเราจะดัดแปลงอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวก และแพร่ออกสู่ประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ